สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ด อั่น ขนมครับ ขนมหวานเย็นแต่สมัยโดนแล้วครับ แต่เป็นเด็กน้อย แต่ แต่ก่อนนั้นเพิ่นเฮ็ดสู่กินนี่ครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังดอกครับ ก็มีเอาน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยพี่น้องครับ สองขวดครับ กับน้ำนม นม อ่า เทียม ครีมเทียมน่ะพี่น้อง นมข้นหวานเขาเอิ้นก็ได้ครับ เอานมข้นหวานแล้วมาผสมกับนะ กับ อ่า น้ำเฮลซ์บลูบอยนะพี่น้องเนาะครับ แล้วก็มีกะทิครับพี่น้อง มีกะทิบักพร้าวเรานี่ล่ะครับ กะทิบักพร้าวเราเอามาขูด ขูดแล้วก็มา อั่น คั้นใส่ครับพี่น้อง คั้นเอาน้ำมันมาผสมกันครับ มาปรุงผสมกันเข้าไป มันสิออกมาเป็นสีแบบนี้ล่ะครับพี่น้อง สีออกคือนมครับ ก็ไป ก็มีถุงมา มาถ้าตักใส่ถุงเนาะพี่น้องน้อยน้อยถุงน้อยน้อยแบบนี้ครับ เอาใส่ถุงน้อยน้อย เวลาเราเอาเข้าตู้เย็นมันก็สิบ่เกะกะเนาะครับเนาะ แล้วก็กินง่ายครับ เวลาเรากินมันก็กินง่ายบ่ต้องใหญ่เกินไปครับ คันผู้ใดอยากเฮ็ดขายก็ได้ครับพี่น้อง แต่ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ มันเฮ็ดโดนแล้วมันก็บ่ได้เฮ็ด ก็บ่ได้เฮ็ดกินดู๋เนาะครับพี่น้องเนาะ โดนโดนจั่งได้เฮ็ด อันนี้เลยมาเฮ็ดก็เลยพาให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่เครื่องปรุงอิหยังก็บ่ได้ถ่ายลงดอกครับ แค่เว้าให้ฟังครับว่าเราเฮ็ดอิหยังแหน่ครับ ก็ ก็เอา อั่น ส่วนผสมของมันก็มีเท่านี้ล่ะครับ มีเฮลซ์บลูบอยนะครับ เอ่อ สิเอาสีใดก็ได้ครับ แล้วแต่เราสิมักครับ มันสิไปหนักทางอันนั้นครับ หนักทางนมข้นครีมเทียมน่ะครับ นมข้นหวานเราน่ะครับ แล้วก็สิมีเฮลซ์บลูบอย มีอันนี้ล่ะครับ กะทิบักพร้าวเรานี่ล่ะครับ เอาไปแล้ว ได้แล้วก็ไปเตรียม เตรียมใส่ อั่น ถาดใส่หยังไป เตรียมไปใส่ใน อั่น ตู้เย็นไว้รอบหนึ่งครับ มันหลายแหน่เราก็แบ่งเอาครับ แบ่งเฮ็ดเอา มันเต็มเราก็ไปใส่ในตู้เย็นไว้ครับ เพื่อสิได้แช่ไว้หลายหลายไว้โดนครับ แช่ไว้คืนหนึ่งก็กินได้แล้วพี่น้องครับ อันนี้รอบสองครับ อันนี้ไป ไปใส่ตู้เย็นแล้วรอบหนึ่งแล้วครับ แต่ก่อนมักกินครับ พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดสู่กิน เฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ ก็เลยมาคิดว่า โอ้ พาแฟนเฮ็ดกินซะบ่เนาะพี่น้องครับ
สองมื้อบ่เป็นบ่ มันบ่หลายมันบ่ใหญ่
บอกสูตร สูตรเพิ่นพาเฮ็ดเนาะครับเนาะ คิดอยากกินแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดสู่กินน่ะ แต่กี้มันมีแต่หวานเย็น เขาเอิ้นหวานเย็นครับพี่น้อง หวานเย็น เพิ่น เพิ่นแช่ให้มันแข็งแล้วเพิ่นก็ใส่กระติกเนาะครับเนาะ เพิ่นเอาไปขายก็ได้ครับ หรือเอาไป อั่น เวลาไปเกี่ยวข้าวหรือไปลงแขก ลงแขกเฮ็ดงานจั่งซี้ครับ หลายหลายคนจั่งซี้เพิ่นก็เอาใส่ติกไปกินครับ เอาใส่ติกไปให้ อั่น คนงานกินจั่งซี้ครับ ก็เลยคิด ก็ได้กินมาแต่พู้นก็เลยติดใจมานำโตเช้าซุมื้อนี้ครับพี่น้อง ก็เลยเอามาเฮ็ดเบิ่งครับ เวลาเราใส่น้ำแข็งแม่นบ่ เราก็ไปใส่ในกระติก กระติก อั่น อ่า น้ำ ติกน้ำเย็นเรานี่ล่ะครับ เปิดฝาแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็มาดูดก้นนะ กัดก้นดูดนะพี่น้อง รู้สึกมันหวาน แดดร้อนนะพี่น้องครับ รู้สึก เอ่อ กินแล้วกระซี่กระซบกระเสงนะพี่น้องเนาะ ชื่นตามะกอก เฮ็ดงานก็บ่เมื่อยบ่ล้านะ มัน มันละเย็นนะครับ กินแล้วมันเป็นหวานหวานเย็นเย็นนะครับ มันเฮ็ดให้ร่างกายของเราตื่นตัวนะพี่น้องครับ ความเย็นกับร้อนเนาะ มันดับ ดับความร้อนนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เย็น เฮ็ดให้ อั่น ร่างกายเราบ่ร้อนนะพี่น้องครับ ก็แต่พู้นล่ะครับ เลยก็เอามาเฮ็ดกินเบิ่งครับ อันนี้เฮ็ดแล้วก็สิได้เข้าตู้เย็นครับพี่น้อง เอาแช่ไว้จักคืนหนึ่ง ประมาณคืนนี้ล่ะครับ แล้วก็จั่งสิได้ออก เอามากินได้เนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ